ใครไม่กดไลค์ขอให้เป็นเกย์เหมือนพี่ต้นมูห้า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 วันนี้พี่ต้นไปสมัครกู้ภัยและก็ไปทำงานอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด และในเมืองนี้โคตรวุ่นวายหัวหน้าก็พาทำไรไปเรื่อย แต่ไม่ได้ทำงานกู้ภัยเลยไปดูกันเลยตะเอง
บนรถให้สาวมองนอนกองให้กู้ภัยเก็บคือ เรามาสมัครกู้ภัย มือลั่นผมพิมพ์มั่วไปหน่อย รับไหมรับไหม ได้ เราเป็นกู้ภัย เย่เย่ มาเราเปลี่ยนชุดเป็นกู้ภัยอืมเปลี่ยนชุดนี่ไง รับเขาบอกแล้วเขาพาไปไหนเนี่ยโอ้โหรถกู้ภัยติดเทอร์โบอะ เราชื่อซิกมานะ พอเราก็ซิกมาคนก็กู้ภัยเลยนะทำไมแกยืนหล่ออยู่นี่แกไม่ทำงานเหรอไปดูเมืองก่อนนะ ไปด้วยไปด้วยเราไปด้วยดีลูกพี่เคเค เราก็ไปดูเมืองกับลูกพี่แล้วนะท่านผู้ชมว่าจะมีเหตุการณ์อะไรหรือไม่มาหยุดอะไรเนี่ยไอ้แกมายืนอะไรเนี่ยกู้ภัยพร้อมทำงานผมใส่ชุดถูกปะเนี่ย ใครครับ คนครับ กู้ภัยใส่ชุดอวกาศได้ไหมใส่ชุดนี้ได้ไหมอ้าวแล้วผู้หญิงคนทำไมมายืนคนเดียวไม่ใช่แล้วผิดคนแล้วผู้หญิงคนนั่นไปนู่นแล้วไปไหนไม่รู้นี่ไงแล้วใครนี่อยู่ขวามือแล้วเนี่ย ขวาแล้วกูไปเอ้าขี่รถชนกันเป็นเขาไปคุยซีเขาบอกเธอเธอต้องถามแบบลูกพี่เราถามอะไร เขาบอกมายืนทำไมคนเดียว มายืนให้หน้าเกถาม เมืองนี้ไม่ปลอดภัยนะเราไม่ใช่หน้าเก เราซิกมาเราไม่ได้เก ทำไมล่ะ หนีไปเราคือกู้ภัยเรามาออกตรวจเมืองกู้ภัยหัวใจชุดอวกาศ <laughs> ขึ้นรถมาลูกพี่สั่งละเราไปแล้วลูกพี่บอกให้มาถามนั่นหนีไปสิผู้ชายเสื้อขาวคนนั้นบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีไปเนี่ยหนีไปปล้นบ้านแกนั่นแหละ แล้วรถกู้ภัยเป็นรถแบบรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ด้วยนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าลูกพี่จะพาผมไปไหนตอนนี้ก็คือเราก็ต้องทำตามสถานการณ์ที่ลูกพี่สั่งตอนนี้ก็มาอีกซอยหนึ่งนะท่านผู้ชมซึ่งน่าจะมีอะไรวะมีป้ายรับสมงรับสมัครพนักงานผมว่าผมเปลี่ยนชุดใหม่ดีกว่า <laughs> มาบีบแต่ทำไมเนี่ยลูกพี่ผมจะเปลี่ยนชุด คุณไม่สามารถใช้งาน Avatar Editor ได้พี่ผมขับรถชนมั่วจะได้กู้ตัวเองแทนไม่ได้ดูดิ <laughs> ขับรถขึ้นฟุตบาทอะลูกพี่ ผมหิวเอ้าลูกพี่ชนกันเองแล้วเอ้าผมหิวผมหิวไปกินเบอร์เกอร์ไหมเบอร์เกอะไรผมบิมบิด มาลูกพี่มากินเบอร์เกอร์หาชุดกู้ภัยใหม่ไปเติมน้ำมันก่อนนะได้ได้เดี๋ยวผมรอนี่นะแล้วก็มารอลูกพี่เรานะท่านผู้ชมมากินแฮมเบอร์เกอร์ชุดสุดคุ้ม oh my god กินแฮมเบอร์เกอร์รอลูกพี่ผมสั่งรอแล้วนะลูกพี่รอมากินแฮมเบอร์เกอร์ได้เลย เมื่อไหร่ลูกพี่ผมจะมาวะเนี่ยตอนนั้นอีกคันหนึ่งก็กำลังต่อต่อท้ายกันอยู่จะไปเติมน้ำมันพี่ผมใกล้จะมาแล้วลูกพี่ผมมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนจะไปทำงานต่อแล้วทำงานตลอดยี่สิบแปดชั่วโมงนะเลยยี่สิบสี่ไปแล้ว <laughs> นี่เราก็นั่งรอๆอยู่นี่ไง ลูกพี่มาละลูกพี่ผมสั่งรอละเอาไป ผมสั่งให้แล้วผมเลี้ยงผมเลี้ยง ขอบใจ อีกคนไปไหนอ่ะอีกคนล่ะเอ้ยอีกคนไปไหนวะ กำละมาอ๋อกำละมาโอเคอีกคนกำละมา เฮ้ยมีคนเอารถถังมาบุกเมืองอ่ะอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเราอันนี้ต้องตำรวจจัดการลูกพี่ลูกพี่ รถถังมาไงนั่นอยู่นู่นรถถังครับทหารบุกเมืองเหรอเอาลูกพี่ผมจะไปลูกพี่ผมจะกอบกู้ทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้เอาอีกคนมาแล้วขี่รถชนกันเฮ้ยรถถังมาไงเนี่ยโอ้ไม่กอนรถถังบุกเมือง
Huh?
แล้วผมมาขึ้นมอไซค์ใครเฮ้ยหยุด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 บุกเมืองนี่คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยโอ้โหรถถังมัวซัวกันเฮ้ยหยุดดิพวกทหารทหารปลอมมะเนี่ยหรือเป็นอาชญากรในเมืองวะท่านผู้ชมวะเฮ้ยทำไมเขามาทำอะไรแบบนี้โอ้ไม่เขามาทำให้เมืองมันปั่นป่วนเมืองนี้ไม่มีตำรวจนะเนี่ยเอาลูกพี่เป็นไร ไม่นะลูกพี่เอาลูกพี่ไปส่งโรงพยาบาลด่วนตอนนี้รถโรงพยาบาลไม่มีเอาใส่รถเข็นห้างสรรพสินค้าไปก่อน ลูกพี่ขึ้นดิลูกพี่ ลูกพี่โอ้ไม่ลูกพี่ไปส่งโรงพยาบาลลูกพี่เราต้องไปรักษาซะแล้วโอ้ไม่ก็โดนรถถังชนรอเนี่ยไม่นะเมื่อกี้รถถังน่าจะแบบชนรถลูกพี่ผมนะท่านผู้ชมต้องส่งโรงพยาบาลนอนนี่นะลูกพี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
Huh?
นอนลงดิลูกพี่เออเป็นไรมากมายเอายาไปกินเป็นไรไม่รู้กินยาอย่างเดียวกินยา ตรวจลูกพี่ละลูกพี่เป็นไรไม่ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่บอกเจ็บขาเจ็บใจกับเจ็บขาอันไหนเจ็บกว่าลูกพี่เจ็บใจสิใช่ไหมเจ็บจี๊ดเลยเขาไม่รัก อีกคนก็นั่งยิ้มอยู่เวรกรรมลูกพี่แกโดนรถชนนี่แกก็ต้องมาช่วยลูกพี่แกสิลูกพี่บอกเจ็บใจมากกว่า โอ้ my god เขาไม่รัก เจ็บจี๊ดเอาเจ็บจี๊ดก็โดนเซ็นเซอร์เอาไปไหนแล้วลูกพี่หายแล้วเหรอลูกพี่หายแล้วเหรอหายแล้วเหรอลูกพี่ลูกพี่หายแล้วโอ้โหหายเจ็บวิ่งแบบเร็วเลยใช่เขาบอกหายแล้วไปทำงานต่อกันลูกพี่ไปไปทำงานต่อเรากู้ภัยหัวใจนักบินอวกาศอะไรเนี่ยรับสมัครพนักงานเปิดร้านเจ็ดโมงยันหกโมงลูกพี่ผมนี่แต่งเต็มนะท่านผู้ชมแต่เราทำงานต่อเอาไปทำงานต่อดิลูกพี่มาเล่นวอทำไม อ๋อทุกคนต้องมีวอวออยู่ไหนวะนี่เจอละ ให้วอผมดีลูกพี่สวัสดีผมซิกมาพี่ลูกพี่ผมซิกมาผมซิกมาไปทำงานต่อลูกพี่จะไปทำงานต่อไหมนะฮะฮัลโหลลูกพี่ไปซื้อโดนัทกันเออเขาจะกินโดนัทได้ได้ ลูกพี่เลี้ยงเหรอ ไม่รู้ขึ้นรถน่าจะไปบ้านที่สิบเอ็ดนะท่านผู้ชมลูกพี่ผมอยากกินโดนัทปะเราก็ต้องไปกินโดนัทใช่ไหมใช่ลูกพี่เลี้ยงโอ้ my god ลูกพี่เลี้ยงซิกมาไปเราเดินทางไปร้านโดนัทนะท่านผู้ชมตอนนี้เมืองก็สงบสุขระดับหนึ่งแล้วรถถังก็ได้หายไปไหนไม่รู้ไม่ใช่ลูกพี่ไม่ใช่คนละทางคนละทาง ผิดทางผิดทางลูกพี่บ้านที่สิบเอ็ดอีกฝั่งลูกพี่อ้าวลูกพี่ผมไปไหนแล้วผมขับเองลูกพี่เออตรงไปตรงไปตรงไปไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ลูกพี่ลูกพี่อยู่ขับรถมั่วดินี่ไงเออนี่ไงร้านโดนัทนี่ใช่ไหมเออนี่ไงอ้าวไม่ใช่นี่หว่า บอกโดนัทบ้านสิบเอ็ดสงสัยปิดร้าน <laughs> เอ้าร้านโดนัทหายให้แกจะไปต่อยกันนะ กายอาสากู้ภัยเขายังไม่เปิดร้านวะแล้วลูกพี่ผมมาจอดรถอะไรอยู่นี่วะเนี่ยเออแล้วร้านนี้เขาขายอะไรวะนี่ไง เรามาซื้อโดนัทแล้วผมพิมพ์อะไรวะเนี่ยโดนัทโดนัทรับอะไรดีคะโดนัทไส้ช็อกโกแลต มีหรือไม่เอาอันสีฟ้าลูกพี่ผมบอกผมเอาสิบเก้าชิ้นหิวจัด เชิญนั่งโต๊ะก่อนค่ะนั่งโต๊ะใช่ไหมไม่ไม่ใช่นั่งเก้าอี้ เชิญนั่งโต๊ะ ผมก็นั่งโต๊ะจริงๆมีโต๊ะ วี ไอ พี ด้วยนะ
Wow.
มี เอ บี ซี ด้วยไหม สนใจแบบไหนคะสนใจแบบ เอ บี ซี มีหรือไม่เออขอเข้าห้องน้ำก่อนลูกพี่ผมบอกเขาบอกมีมีแบบ เอ บี ซี ด้วยป่ะท่านผู้ชม เอ บี ซี ต้องนั่งไหนนั่งนอกเหรออ๋อนี่ไงโต๊ะนี้เพื่อนอีกคนไม่มาแต่ลูกพี่ไปเข้าห้องน้ำเขาเอาสีฟ้ามาให้ผมอันนี้ไม่ได้สั่งเราสั่งช็อกโกแลตไม่เป็นไรกินก็ได้ลูกพี่เราเลี้ยงเรากินได้หมดแล้วผมพิมพ์อะไรวะเนี่ย ลูกพี่มายังเนี่ยผมพิมพ์ผิดอีกแล้วเข้าห้องน้ำเสร็จยังกินจนจะอ้วกแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนอีกคนผมไปอยู่ข้างนอกทำไมวะนะเฮ้ยแล้วรถลูกพี่ผมไปคว่ำได้ไงวะเนี่ยโอ้ไม่รถลูกพี่ผมเดี๋ยวเขามาจ่ายตังค่าโดนัทรถลูกพี่ผมใช่ไหมเนี่ยอ้าวไม่ใช่ลูกพี่ลูกพี่มีรถคว่ำแถวโรงเรียนลูกพี่ ลูกพี่อยู่ไหนแต่บ้านก็ยังอยู่นะลูกพี่อยู่ไหน ลูกพี่พี่อยู่ไหนเดี๋ยวบอกแกมาเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเนี่ย คนนี้ใครวะใช่ลูกพี่ผมไหมเนี่ย มีรถคว่ำลูกพี่ไปช่วยดิ ลูกพี่ผมมาขึ้นรถเข็นทำไมเนี่ย รถใครหรือรถลูกพี่อ่ะไม่ใช่รถลูกพี่ดูป้ายทะเบียนไม่ใช่ลูกพี่ผมไปขึ้นทำไมเนี่ยอ่ะเรามาจ่ายตังค์ ส <laughs> รุปลูกพี่ผมแต่ลูกพี่ผมจ่ายแล้วเออจ่ายทั้งสองคนอ้าวรถลูกพี่ผมคือนึกว่ารถใคร กำลังจะมาช่วยเอาแล้วลูกพี่ผมก็มาแต่งรถกลางถนนนี่ฮะนะมาคุยกับแม่ค้าก่อนอร่อยมากๆเลยโดนัทแกฉันยังกินไม่หมดเลยซิงมาเบย คุณจะมาสมัครเป็นแม่ค้าด้วยไหม เราทำงานกู้ภัย ไม่เป็นไรงั้นมากินร้านเราบ่อยๆนะได้ได้ เราชอบกินโดนัทเดี๋ยวมาใหม่ตอนนี้ผมกำลังรอลูกพี่ผมกำลังแต่งรถอยู่นะท่านผู้ชมลูกพี่ผมมาแต่งรถเว้ยรถคันเก่าหายไปไหนไม่รู้สงสัยรถบัคสปอนใหม่หรือเปล่าแกมายืนกลางถนนทำไมเนี่ยเดี๋ยวรถโดนรถชนนะนี่แกไปเข้าร้านแกก่อนไปนะคะโคตรเท่เลยนายเอาแล้วใครมาขี่รถอะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเจอโจรให้เจอโจรเจอโจรลูกพี่ผมเมืองนี้ไม่มีตำรวจนะท่านผู้ชมการทำงานของเราก็คือแทบจะทุกอย่างเลยนะการเป็นกู้ภัยแต่ลูกพี่ผมไม่สนใจกลุ่มโจรเมื่อกี้พาขี่รถกลับบ้านวินกัน <laughs> ลูกพี่ผมไม่เอาอะไรแล้วไม่ได้ไปทำงานแล้วขี้เกียจแล้วลูกพี่ผมบอกกลับบ้านอย่างเดียวกลับบ้านไปไหนไม่รู้กลางเมืองทำอะไรกันวะไอ้คนเยอะแยะมากท่านผู้ชมกลางเมืองแต่ลูกพี่ผมก็ยังไม่สนใจเอามาเจอรถถังคันนี้แล้วท่านผู้ชมตอนต้นคลิปอ่ะเฮ้ยลูกพี่ผมไปชนเขาทำไมระวังโดนยิงสวนนะอย่านะลูกพี่นะเอาชน <laughs> ชนอีกแล้วกำลังถามว่าอีกคนไปไหนอ่ะเอออีกคนไปไหนวะอีกคนไปไหนอ่ะลูกพี่ตอนนี้กลับบ้านนะเฮ้ยมีคนปล้นธนาคารเอามาแล้วอีกคนมีคนปล้นธนาคารตำรวจเมืองนี้ไม่มีหรอต้องเป็นเราแล้วสินะลูกพี่ไม่มีตำรวจอยู่นี่ครับครับสรุปเมืองนี้ก็ไม่มีตำรวจเราก็ต้องทำงานเป็นตำรวจเองกันเลยไอ้คนแกบอกอยู่นี่แกมาดีมาออกไปจับโจรเราจังหวะนี้เออไอ้คนนั่งแบบชิลมากเลยมาถึงนี่แหละไปให้ถึงธนาคารดิลูกพี่ ลูกพี่บอกธนาคารไปทางไหนตรงไปลูกพี่แล้วก็เลี้ยวขวาเดี๋ยวผมบอกเลี้ยวขวานี่ไงนี่ไงโจรพวกนี้คือโจร พวกนี้คือโจร เก็บมายิงฉันทำไมเนี่ยลูกพี่ผมไม่ฟังผมแล้วไปนู่นแล้วแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> พวกนี้คือโจรลูกพี่พวกนี้คือโจรใช่หรือไม่เพราะมันมาโปรยเงินในเมืองไงพวกแกปล้นธนาคารเหรอ ใช่ไหมวะหรือไม่ใช่คนไทยวะแล้วลูกพี่ผมก็นั่งอยู่ในรถอย่างสบายใจเลยให้ตายเถอะเจ้าใครมาชนกับลูกพี่ผมทำไมสรุปก็ไม่ได้ทำงานกู้ภัย <laughs> แล้วใครมาสปอนรถทับกันว่าด้านนู้นนี่มันอะไรกันลูกพี่ผมว่าไงผมก็ว่างานลูกพี่ผมไปไหนจะขึ้นไปเต้นกับเขาแล้วเอาเก็บไปกวนเขาทำไมนี่เขาก็เต้นอยู่เอา <laughs> ลาก ลากไปนู่นแล้วคนหนึ่งกู้ภัยที่ไหนครับ ที่โน่นครับคือ แกจะไปเข็นคนมั่วทำไมนี่เฮ้ยว่างงานขนาดนั้นเลยเหรอแต่ละวันทำไมมันดูว่างกันจังวะอ๋อเราจะไม่ทำงานกู้ภัยที่นี่แล้ว <laughs> มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมบ๊ายบายกันไปโอเคไปแล้วอุ้ยไปแล้วไปแล้วนี่มันกู้ภัยอะไรกันวะโอเคไปแล้วไปแล้ว